สำหรับสายมอไซค์ครับแนะนำนิดนึงคือเต็นท์ต้องกันน้ำได้ครับผม
เอาที่แบบกันหนาวได้ไปก่อน power bank อันนี้เป็นหม้อ อันนี้เป็นกระทะ100 200กว่าบาทเตาแก๊สไม่เกิน200ครับ ใช้ได้ใช้ดีอยู่
ชุดปะยางครับก็จะมีเช่นสเปรย์ครับผมแล้วก็ชุดแทงหนอน
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวพอดีว่ามันจะมีเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่าออกทริปแบบ camp เนี่ยก็คือขับมอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์เนี่ยต้องใช้อะไรบ้างครับก็อย่างแรกเลยก็นะมอเตอร์ไซค์แล้วก็ก่อนที่จะออกทริปต้องเช็คมอเตอร์ไซค์ครับผมว่ามีความผิดปกติตรงไหนไหมน้ำมันเครื่องโซ่สเตอร์ ระบบเครื่องระบบไฟ แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาคือเช็คให้มันอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ
เพิ่มเติมนิดนึงครับสำหรับสิ่งที่ควรนำไปเกี่ยวกับตัวรถนะก็คือจะเป็นชุดป้องกันพวกยางรั่วซึมอะไรเงี้ยก็เป็นชุดปะยางครับก็จะมีเช่นสเปรย์ครับผมแล้วก็ชุดแทงหนอนไว้ในยามฉุกเฉินที่ว่ายางรั่วหรือว่าโดนอะไรตามอะไรอย่างนี้แหละอันนี้ก็เป็นของที่ควรนำติดไปครับเพราะว่าผมก็ใส่ชุดแทงหนอนไว้ในกระเป๋าตลอดเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดเป็นรถที่ใช้ยางในก็ต้องซื้อยางในเผื่อไว้ซื้อชุดปั๊มลมไปด้วยก็ได้ครับผมเวลารถเราไปยางรั่วในป่าเนี่ยครับมันจะหาปั๊มลำบากครับผมก็พกไว้ก็อุ่นใจครับถึงไม่ได้ใช้ก็อุ่นใจครับต่อมาก็เป็นกุญแจสำรองครับผมก็คือกุญแจขับรถเนี่ยแหละก็ควรที่จะนำไปสำรองไว้ผมก็คือเอาไป2ดอกอะไรครับผมก็เก็บไว้ในกระเป๋าดอกนึงแล้วก็ใช้ขับรถดอกนึงปกติผมก็จะใส่กระเป๋าของผมไปอยู่แล้ว2ชุดเพื่อกันหายครับผมถ้าเกิดเราไปไกลๆอย่างเงี้ยสมมุติเราวิ่งกรุงเทพเชียงใหม่อะไรเงี้ยไปหายที่เชียงใหม่โอ้โหบรรลัยเลยก็เผื่อไว้ครับผมเผื่ออย่างนี้แหละเผื่อหายเนี่ยแหละจะได้อุ่นใจไปอีกทางนึงอีกอย่างหนึ่งก็คือปะแจครับผมปะแจซ่อมรถเนี่ยแหละก็เอาไปให้แบบว่าครบๆเท่าที่ใช้ได้ครับผมแล้วก็ไว้เผื่อฉุกเฉินอะไรโน่นนี่นั่นมันหลุดหรือแบบน็อตมันคลายอะไรเงี้ยคือผมเจอบ่อยมากเวลาออกทริปก็น็อตบางจุดของตัวรถเนี่ยมันคลายก็สามารถใช้ไขได้เลยครับส่วนตัวผมเนี่ยที่เคยออกทริปมาก็จะเจอแบบไอ้ที่จำได้นะก็ไอ้กระจกปลายแฮนด์น็อตคลายจนหลุดแล้วก็นั่นแหละครับผมก็ได้ใช้อย่างก็คือ แต่ครับผมไอ้ฐานเชื่อมของแต่เนี่ยมันหักครับอันนั้นนี่คือลากไปเป็น100 โลเลยกว่าจะมาเห็นก็คือแต่เนี่ยตีตัวเครื่องตัวบล็อกเครื่องโอ้โหเป็นรอยหมดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พวกป้ายทะเบียนจะหลุด แล้วก็พวกไฟอะไรพวกนี้โอ้เยอะครับผมคือพกไว้ก็ดีกว่าครับผมส่วนมากจะได้ใช้ครับไอ้ส่วนของพวกปะแจอะไรพวกนี้ได้ใช้แน่ก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับผมเวลาจอดแวะพักรถเนี่ยเวลาวิ่งไกลๆสัก 200-300 โลอะไรเงี้ยก็เช็คดูครับผมว่ารถมันผิดปกติอะไรตรงไหนไหมก็ผมก็เช็คบ่อยครับฟังจากเสียงมั่งตอนขับอะไรเงี้ยจอดแล้วก็ดูพวกน้ำมันด้วยครับผมว่ามันจะแห้งหายลดลงไปหรือเปล่าถ้าลดก็คือต้องเติมแล้วก็พวกความเสียหายโน่นนี่นั่นบางทีมันก็เกิดขึ้นได้เวลาเราขับรถไปในรถมันส่ายมันสั่นก็ทำให้โน่นนี่นั่นหักแล้วก็อะไรขึ้นมาได้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้เพราะงั้นก็เช็คดูนิดนึงครับผมส่วนมากก็จะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆแหละครับพวกปัญหามันก็จะมีได้อยู่เรื่อยๆคร่าวๆในส่วนที่เกี่ยวกับตัวรถก็ประมาณนี้ครับ
รถเสร็จปุ๊บมันก็เรื่องการแต่งกายในการออกทริปอีกก็หมวกครับ อันนี้ก็คือต้องใส่อยู่แล้วหมวก แล้วก็รองลงมาก็เป็น ชุดกาดครับผม เสื้อกาดอ่ะ เดี๋ยวให้ดูเสื้อกาดนิดนึง นี่ครับเสื้อกาด จะมีกาดไหล่กาด ไหล่สองข้างแขนแล้วก็กาดหลัง อันนี้เป็นปกติพื้นฐานครับผมเป็นเสื้อกาด เสื้อกาดหมวกแล้วก็กางเกงกาด แต่ ของผมเนี่ยมันไม่ได้เป็นกางเกงกาดโดยตรง แต่ผมเย็บกาดไว้ข้างในครับ เป็นเอากาดมาเย็บใส่อีกทีหนึ่ง อยู่ข้างในเย็บใส่ข้างในแล้วติดไอ้ตีนตุ๊กแกครับ พวกเครื่องแต่งกายก็ หลักๆก็จะมี ของ camp ก็จะมีเต็นท์ครับผมพอดีว่า <laughs> เก็บเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวรื้อมาให้ดูใหม่ครับ ของผมจะเอาผ้ารองมาอีกผืนหนึ่ง รองพื้นเต็นท์เขาเรียกว่า ground sheet เลยครับผมรองพื้นเต็นท์ แล้วก็เต็นท์ ในส่วนของเต็นท์มันก็จะมีอยู่แล้วครับผมว่าสมอแล้วก็ไอตัวโครงเต็นท์มันมีของมันอยู่แล้ว
สำหรับสายมอไซค์ครับแนะนำนิดนึงคือเต็นท์ต้องกันน้ำได้ครับผมเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกหนักๆมาเนี่ย จะบรรลัยครับเราไม่เหมือนรถเก๋งรถกระบะครับผมคือถ้าเกิดฝนตกมาเต็นท์รั่วนี่คือเข้านอนในรถได้แต่ถ้าเกิดเราไปมอไซค์เนี่ยถ้าเต็นท์กันน้ำไม่ได้แล้วฝนตกมาคือเรียบร้อยครับ
พายุเข้าครับผม วันนี้เราดูพยากรณ์
เต็นท์โลตัส 200-300 บาทอะไรเงี้ยมันกันน้ำไม่ได้ครับผมก็ลงทุนนิดนึงก็ไปซื้อเต็นท์ดีๆครับกันน้ำไปเลยส่วนผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ใช้เต็นท์ มือสองของญี่ปุ่นครับใช้มา2หลังก็พอใช้ได้ครับหลังๆคือกาวมันเสื่อมแล้วก็น้ำรั่วครับก็เลยมาศึกษาใหม่ก็นี่แหละครับผมได้มาจบที่แบรนด์ Naturehike ครับแต่สมัยนี้ มีหลายๆแบรนด์ครับผมแบรนด์ไทยหลายๆแบรนด์ที่แบบทำดีแล้วก็กันน้ำได้ดีด้วยส่วนอีกอย่างนึงคือเรื่องขนาดของเต็นท์ครับก็ควรเลือกเต็นท์ที่แบบว่ามีขนาดเล็กๆเข้าไว้ครับเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยก็บรรทุกได้ไม่ค่อยเยอะครับไม่ใช่แค่เต็นท์อย่างเดียวครับผมที่จะต้องใช้ของแบบชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยก็อย่างอื่นก็ ต้องเน้นเล็กไปทั้งหมดครับผมส่วนมากนะก็ จะไม่มีแบบว่าใช้ของใหญ่ๆหรอกเพราะว่ามัน รถมอเตอร์ไซค์อ่ะก็ขนได้น้อยก็ต้องขนแบบของเล็กๆไปนี่แหละแต่ใช้งานได้จริงครับ
มีเต็นท์เสร็จเอาที่หลักๆก่อนนะแล้วก็ถุงนอนครับ ถุงนอนนี่ก็จะเลือกใช้ตามเอาที่แบบกันหนาวไว้ก่อน เอาที่แบบกันหนาวได้ไว้ก่อน ส่วนมากมันก็กันหนาวได้ครับผมนี่ แล้วก็ เบาะรองนอนไอ้เบาะรองนอนเนี่ยของผมเนี่ยก็คือ พังไปแล้ว2อันรั่วไปหมดแล้ว ทุกวันนี้ใช้ไอ้ผ้าผืนนี้อยู่ครับผ้านาโน มันก็นุ่มๆดีครับผม แต่สำหรับใครที่แบบว่านอนพื้นแข็งๆไม่ได้ปวดหลังก็ต้องเบาะรองนอนครับผมเบาะเป่าลมที่เหลือก็เป็น เนี่ยหลักๆมีแค่นี้แล้วก็พวกอาหารการกินก็ส่วนมากเขาจะมีทุกที่ครับผมแต่ก็ต้องดูสถานที่ด้วยถ้าเกิดเราไปแบบเข้าป่าอะไรเงี้ยบางทีไม่มี อาหารการกินก็ต้องซื้อขึ้นไปเผื่อเลยครับผม พวกขนมปังข้าวอะไรเงี้ย หรือว่าเราจะซื้ออะไรขึ้นไปทำได้แล้วก็มีอันนี้ครับ อันนี้ชุดเครื่องครัว อันนี้จะมีหม้อ กระทะเล็กๆให้อยู่ครับหม้อต้มแล้วกระทะเล็กๆแล้วมี ช้อน แล้วก็อันนี้เป็นช้อนจาน เอามาเผื่อ ให้ดูอันนี้อีกทีหนึ่งครับผม อันนี้เป็น ช้อนเวลาทำแกง อันนี้ฝาหม้อ อันนี้ชุดล้าง อันนี้เป็นจานครับผม แล้วก็ จวัก ไอ้สองอันล่างนี้เป็นจาน อันนี้เป็นหม้ออันนี้เป็นกระทะ ชุดนี้ถูกครับ100-200 กว่าบาท หลักๆก็จะมีพวกเครื่องนอนแค่นั้น แล้วก็ที่เหลือ เตาแก๊สไม่เกิน200ครับใช้ได้ใช้ดีอยู่ แต่หนักหน่อยแล้วก็แก๊สครับ ไว้ ต้มมาม่าช้อนจาน แก๊สชุดปิกนิกเล็กๆก็ใส่ได้ในกระเป๋าเดียว แล้วก็ อันนี้จะเป็น อันนี้ชุดตัวต่อ GoPro ครับเผื่อเหลือเผื่อขาดไอ้พวก อุปกรณ์ของ GoPro ครับไอ้ตัวล็อกข้างในนี้ก็จะมีชุดสายชาร์จ ทั้งหลายแหล่ชาร์จโดรนชาร์จโทรศัพท์ชาร์จpower bank 3ก้อนครับก้อนใหญ่ power bank จำเป็นมากครับผมถ้าไป แต่ที่รถผมก็มีไอตัวชาร์จอยู่แล้วด้วยอันนั้นก็ใช้ได้ ตัวชาร์จโทรศัพท์ชาร์จ power bank ชาร์จอะไรได้หมด แล้วอะไรอีกพวกสบู่ยาสีฟันครับผม แล้วก็แปรง ยาสระผมกันไรโอ้ย รีวิวแบบหลับละ <laughs> หยาบหยาบแบบลุยๆครับสไตล์ผมโดรนครับโดรน ไปถ่ายภาพมุมสูงก็ถุงมือ ใช้ขับรถ อันนี้ก็จำเป็นมากเหมือนกัน ถ้าไม่ใส่นี่คือเจ็บมือมาก อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ น้ำมัน น้ำมันเกียร์เบอร์140ครับผมไว้หยอดโซ่ ก็สัก100 300 400โลก็หยอดทีหนึ่ง โซ่นะหรือมันแห้งก็หยอดได้เลยครับ ก็ชุดกันฝนอันนี้เอามาเผื่อไว้จริงๆมันมีชุดแบบสวมเสื้อกางเกงด้วยแต่นั้นเอาไว้หน้าฝนอันนี้เอามาเผื่อครับหน้าร้อน เผื่อฉุกเฉิน แล้วอันนี้ของเสริมเก้าอี้ครับเสริมไม่มีก็ได้อันนี้ แล้วก็ เปครับผมเปอีกอันนึงเปก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่มีก็ได้ หลักๆก็มีแค่นั่นแหละเต็นท์แล้วก็ เต็นท์เบาะรองนอนเบาะรองนอนไม่จำเป็นก็ได้ครับผมถ้าเกิดคนนอนพื้นได้แล้วก็ถุงนอนจำเป็นครับผมถ้าเกิดหนาวนี่เอาเรื่อง เพราะส่วนมากในป่าจะหนาว ครับหลักๆมีแค่นั้นส่วนเรื่องอาหารการกินก็ต้องดูสถานที่เอาแล้วก็ ประเมินเอาครับผมส่วนมากก็กินมื้อเช้ากลางวันแล้วก็ตอนเย็น ซื้อเข้ามาทำเอาก็ได้หรือว่าซื้อกินเอาก็ได้ส่วนมากผมจะซื้อกินหมดเลยแล้วตอนเช้าก็ซื้อ มาม่าซื้ออะไรเผื่อไว้ด้วยไว้ต้มกินตอนเช้ามาม่ากับไอ้ ขนมปังถ้าเกิดใครจะเอาไอ้นั่นมาก็ได้นะถ้าเกิดประเมินแบบว่า ประเมินแล้วพื้นที่มันไม่มีร่มก็เอาตัว tarp มาอีกทีที่กางบนเต็นท์น่ะ อันนั้นจะ ช่วยบังแดดได้แล้วก็จะนั่งได้แบบสบายๆหน่อย นี่ครับผม <laughs> หมอนเป่าลมอันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันถ้าไม่มีก็หนุนกระเป๋าเอาครับแต่หมอนก็หนุนดีกว่าครับหมอนเป่าลม ใบละ มีราคาตั้งแต่60ยัน200-300เลยเดี๋ยวดูถุงนี้ดีกว่า ถุงนี้อันนี้มาม่าเพิ่งเอาใส่ไป ถุงนี้จะมีพวก ยาครับผมอันนี้เกลือแร่กันท้องเสียผมท้องเสียบ่อย อันนี้ <laughs> รสดี แล้วก็ มีมีด ไฟฉายตะเกียง จำเป็นครับไฟ จำเป็นตอนคืนถ้าเกิดเราไปที่ไหนไม่มีไฟอะไรเงี้ย ส่วนมากจะได้ใช้ทุกที่ครับมืดๆเนี่ย ไฟฉายมี 2-3 อัน แล้วก็ถ่าน ไว้ใส่ไอ้ไฟฉายไฟบางตัว ที่แบบว่ายังต้องใช้ไฟฉายอยู่ แล้วก็มีชุดยาพวกยาพาราอะไรอย่างนี้ ไม่รู้อยู่ไหนอ๋อนี่ครับมียาพารายาหม่อง แล้วก็ยาแก้แพ้ ผมเป็นโรคภูมิแพ้อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ก็เคยได้ใช้อยู่ยาส่วนของเก้าอี้ครับ มีเอาไว้ก็ดีครับผม นั่งสบายดี เนี่ยพิงหัวหลับได้เลย เดี๋ยวให้ดูตอนเก็บครับผม เล็กขนาดไหน พับเก็บแล้วเหลือแค่นี้ครับ มันก็มีหลายราคาอีกนะ มีตั้งแต่100กว่าบาท100กว่าบาทอาจจะพับเก็บใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย ยันพันกว่าบาทเลยแหละ อันนี้ก็ใช้ได้ครับผม นั่งสบาย คนที่แบบว่าเที่ยวคนเดียวก็ อันนี้เลย <laughs> ขาตั้งกล้องครับ สักตัวก็ดี ไว้ถ่ายรูป ไว้ถ่ายรูป ไว้ถ่ายคลิปก็แล้วแต่ครับ หมวกครับผม อีกอย่างก็หมวก หมวกก็ควรมีเหมือนกัน เพราะว่า กิจกรรม outdoor นะ มันก็ต้องมีร้อนปกติ ก็เอาหมวกไปก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผ้าเช็ดตัวครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็ลืมเอามา ก็ไม่ได้เช็ด แล้วก็ใช้เสื้อตัวเก่าที่ใส่เมื่อวานเช็ดไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม